ครับ เสร็จแล้วนะครับ ฮีโน่195ติดโบนะครับ พลัง TF08 ของช่างโมทย์นะครับ ให้พามาดูนะครับ มีเทอร์โบ TF08 นะครับโครงของปามืดนะครับ มันจะมีวัดเกจให้ครับ เกจกัดตัดรอบนะครับ15 ปอนด์ ครับ นี่เป็นของช่างโมทย์ติดตั้งนะครับเมื่อวานนี้ ครับ นี่เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วเหลือปั๊มกำลังมานะครับสั่งปั๊มใหม่มา ตัวเก่าจะเป็นปั๊มข้างนะครับ เดี๋ยวพาไปดูปั๊ม ปั๊มตัวนี้จะเกเรครับปั๊มข้างไม่แรงนะครับ เป็นชุดข้ามเครื่องครับ ฮีโน่195โอ้ท่อเป็นท่อเลสทั้งใบนะครับท่อเลส เราเดินท่อเลสให้ทั้งใบเลยนะครับ ปลายของลูกค้านำมาเองนะครับ ไม่มีแถมนะครับไม่มีโปรโมชั่นแถมปลายนะครับ เลสทั้งลำนะครับ ท่อเสีย ก็รอปั๊มอย่างเดียวครับตอนนี้เสร็จหมดแล้วระบบ น้ำมัน ระบบลมเรียบร้อยหมดแล้ว ระบบเทอร์โบเสร็จเรียบร้อย ท่อกรองอากาศ4 นิ้ว ครับ มีวัดบูทให้ตัวหนึ่ง เดินให้เรียบร้อย ครับ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวค่อยมาฟังเสียงกันครับ ครับนี่พามาดูปั๊มนะครับนี่ปั๊มเสร็จแล้วนะครับประกอบเสร็จแล้ว รอยกขึ้น บนรถนะครับอันนี้เป็นปั๊มคันเร่งบนนะครับ ส่วนตัวเก่าจะเป็นปั๊มคันเร่งข้างนะครับให้ดูนะครับ หลายคนสงสัยว่าปั๊มคันเร่งข้างเป็นไงครับเนี่ยดู ครับเนี่ย คันเร่งมันอยู่ข้างนะครับ ตูดปั๊มเนี่ยครับตูดปั๊มคันเร่งอยู่ข้าง ครับส่วนปั๊มใหม่ที่สั่งมานะครับเป็นปั๊มคันเร่งบนครับคันเร่งอยู่ข้างบน ครับนี่ ครับ ก็เดี๋ยวจะประกอบเลยนะครับ สำหรับลูกค้าที่สั่งปั๊มจากช่างโมดไปนะครับเราได้ทำการแต่งปั๊ม พร้อมแรงพร้อมใช้งานให้แล้วนะครับ คือ ทำเสร็จก็ แรงใช้งานได้เลยนะครับ ครับ ฮะ พุทธอยู่ร้านวิสารอู่วิสาร อู่วิสารในเมือง ใช่ เขาโทรมาแล้วไม่มี โชคชัยเขาโทรมาแล้วไม่มี ถอดซ่อมเอา ครับหลายคนถามว่าปั๊มบน กับปั๊มข้างต่างกันไง ปั๊มข้าง มันทำได้น้อยกว่าครับทำแรงได้น้อยกว่าเบาไม่นิ่งอืดกินน้ำมัน ก็ส่วนปั๊มบน จะทำได้เยอะกว่านะครับเบาได้นิ่งกว่า ก็ แรงกว่าประหยัดน้ำมันกว่า ส่วนมากเครื่อง Ho7D นี้จะเป็นปั๊มข้าง โดยส่วนมาก ก็จริงๆแล้วก็ปั๊มข้างก็ทำได้นะครับทำให้แรงได้นะครับแต่ว่า พวกเบานิ่ม เบาสนิทอย่างเงี้ยนะครับมันทำไม่ได้ครับ ส่วนมากเขาก็จะเปลี่ยน นะครับแนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนมากกว่าจะเอาไปเช็คนะครับ เพราะว่าเช็คไปมันก็ไม่จบ เช็คได้ครับใช้ได้ปีหนึ่ง ไม่เกินนี้ครับเช็คได้ก็ไม่จบหรอกครับ เดี๋ยว กลับมาก็เป็นเหมือนเดิม เบรกดับเลี้ยวดับเปิดแอร์ดับเนี่ยครับ ก็เลยแนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนเป็น ปั๊มคันเร่งบนดีกว่านะครับเพราะว่าใช้งานง่ายกว่าแรงกว่าประหยัดกว่า แล้วก็จบกว่านะครับ ก็ราคาปั๊มก็ ปั๊มใหม่กับปั๊มที่เอาไปใช้ก็ราคาก็ประมาณ เหมือนกันครับเท่ากัน นะครับไม่ต่างกันมากนะครับ ก็รับประกันให้ด้วยนะครับถ้าปั๊มใหม่ นะครับ ก็เหลือประกอบปั๊มให้เสร็จนะครับประกอบเสร็จก็เดี๋ยวก็ติดเครื่อง นะครับ แล้วก็เราฟังดูว่าเสียงจะเป็นไงนะครับ <laughs> มันจะโหดไหมมันจะหอนไหมจะหวานไหมนะครับ เดี๋ยวเราฟังดูนะครับ ตอนนี้ขอ ประกอบปั๊มก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งไม่นานครับอดใจเราสักครู่นะครับ ครับจริงๆปั๊มโซล่านี่มันไม่ได้เสียง่ายๆนะครับแต่เกิดว่าเราใช้น้ำมันสะอาดนะครับ ก็ขยันเปลี่ยนกรองโซล่าบ่อยๆนะครับก็อีกอย่าง ก็หาซื้อกรองดักน้ำ มาใส่นะครับ มันจะได้ ดูแลรักษาลูกปั๊มข้างในนะครับถ้าเกิดว่าปล่อยให้ น้ำมันหมดบ่อยๆเนี่ยลูกปั๊มข้างในมันจะสึกนะครับ ก็ ทางที่ดีก็ใช้น้ำมันที่ดี สะอาดสะอาดนะครับ
สวัสดีครับ
แอม
ปั๊มแล้วปั๊มมาแล้ว
เจอปั๊มเหรอ
เมื่อกี้ไปเอาปั๊มมาแล้วใส่แล้วนี่
ฮะ
ใส่แล้ว
เอาเมื่อกี้ไปไหน
ไปเอาของ ไปเอาลูกปั๊มรถไถ
ครับตอนนี้ก็ดูประกอบปั๊มไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ว่าต้องใช้เวลานิดนึง นะครับ ก็เดี๋ยวขอตัดไปบางช่วงก่อนนะครับถ้าให้ดูทั้งหมดก็คงไม่ไหวนะครับ น่าจะมีหลับกันบ้างนะครับแต่ละคนถ้าดูทั้งหมดเลย นะครับเดี๋ยวผมขอตัด ไป ตอนประกอบปั๊มเสร็จเลยแล้วกันนะครับ ครับตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ แยกน้ำมันให้เต็มก่อนนะครับ ไล่ระบบน้ำมันก่อนนะครับ ครับสักพักก็จะได้ยินเสียงเครื่องแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวมาฟังเสียงของ TF08 นะครับ โครงปามืดเทอร์โบนะครับ ปั๊ม ช่างโมทย์นะครับเต็มระบบนะครับคันนี้ แปลว่าไม่แรงไม่เอาตังค์ครับ <laughs> คันนี้นะครับ ก็ มาฟังกันยาวๆครับ ครับก็ได้ฟังกันแล้วนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจจะติดโอ่งโมปั๊มนะครับก็ติดต่อช่างโมทย์ได้โดยตรงนะครับ หรือติดต่อทาง Facebook นะครับช่างโมทย์วาล์วซิ่งสปริงโตนะครับก็ก่อนจะจบคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆจะมาลงให้ดูอีกนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ